มีในบาลาฮาลา
มีในบาลาลานกเอ๋ยนกเอ๋ยบินล่องลอยเป็นสุขสี คนขาว
ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดประตูแห่งความภาคภูมิใจ เดินทางบนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนบ้านเปาะเจ๊ะเต็ง โรงเรียนบ้านเปาะเจ๊ะเต็ง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกาวะ อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก จากคำนิยามที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งคำนิยามดังกล่าว โรงเรียนบ้านเปาะเจ๊ะเต็ง ได้นำมาใช้เป็นปรัชญาในการบ่มเพาะนักเรียน จนเป็นที่เชื่อมั่นและไว้วางใจของชุมชน และคำขวัญโรงเรียนที่ว่า ใฝ่เรียนเพียรทำดี มีคุณธรรม ใช้เป็นบรรทัดฐานในการอบรมสั่งสอน และพัฒนานักเรียนให้พร้อมทั้งคุณธรรมและความรู้ มีความเจริญงอกงามทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายสำคัญในการจัดการศึกษา และนี่เป็นเจตนารมณ์ของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความเสียสละ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มเวลาและเต็มประสิทธิภาพ ด้วยวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่าโรงเรียนจะมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนปกติ และนักเรียนเรียนร่วม เน้นคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะในการใช้ภาษาไทย
ทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ
จัดกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาครู บุคลากร เข้าสู่มาตรฐานวิชาชีพ จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จึงทำให้โรงเรียนเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในโรงเรียน นอกจากจะเน้นการศึกษาภาคบังคับแล้ว ทางโรงเรียนยังมุ่งเน้นนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ อ่านเขียนและคิดคำนวณ เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามศักยภาพและความสามารถของตนเอง โรงเรียนจึงกำหนดโครงการด้านวิชาการที่ตอบสนองตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน อาทิเช่น โครงการพี่สอนน้องให้อ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ จึงถือได้ว่าเป็น best practice ของโรงเรียน
หมี
มาดูหมี
หนูจ๋า
หนูจ๋า
จำให้ดี
จำให้ดี
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกด
เอ่ย
นอกจากด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนบ้านเปาะเจ๊เต็งยังมุ่งมั่นส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม เป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของชุมชน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อม โดยเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ระดับประถมวัย ให้เป็นคนดี มีสติปัญญา มีความสุข และมีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพที่สุจริต ในด้านการจัดภูมิทัศน์ทั้งภายในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนได้มีการจัดบรรยากาศที่น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนได้จัดขึ้นล้วนเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน พัฒนาคุณภาพบุคลากร และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้ก้าวหน้าและยั่งยืน พร้อมรองรับนักเรียนเพื่อสร้างให้เป็นคนดีมีความรู้สู่ชุมชน อันเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการสร้างสังคมและประเทศชาติ จากความเพียรพยายาม มุ่งมั่น ร่วมมือร่วมใจ และทุ่มเทพลังกาย พลังสติปัญญาของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการจัดการศึกษา และเอาใจใส่นักเรียน เสมือนเพาะต้นกล้าทางการศึกษา ให้มีทั้งคุณธรรมและคุณภาพ จัดการเรียนการสอนให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม พัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน ให้มีองค์ความรู้รอบด้าน ให้เป็นบุคลากรมืออาชีพในการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างแท้จริง และไม่ทิ้งสังคมแวดล้อมเบื้องหลังให้เป็นภาระ เพราะนี่เป็นเป้าหมายสำคัญของชุมชน ที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง และพัฒนาสังคมประเทศชาติต่อไป
หนูชอบเรียนที่โรงเรียนนี้มากเลยค่ะ ได้ละหมาดครบทุกเวลา ถึงแม้โรงเรียนอื่นจะกลับบ้านเร็วกว่าโรงเรียนนี้ หนูก็ภูมิใจที่ได้ละหมาดที่โรงเรียนนี้ทุกวัน
หนูชอบเรียนที่นี่ค่ะ มีบรรยากาศดีด้วยค่ะ
คุณครูทุกคนในโรงเรียนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีและจริงใจกับพวกเราจริงๆค่ะ
ผมเคยเรียนอยู่กรุงเทพครับ ตอนแรกผมกลัวและไม่มั่นใจกับโรงเรียนนี้ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากครับ ที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้
เพื่อนเพื่อนและคุณครูใจดีกันเองครับ